พรรคประชาธิปัตย์วันนี้คุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีพาณิชย์ ไปเป็นประธานเปิดงานพาณิชย์ลดราคาแกรนเซลทั่วไทยนะฮะ นี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการในการลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะซึ่งช่วยลดไปแล้วนะกว่า หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านนะฮะ
ค่ะ
มีรถโมบายเนี่ยกว่าร้อยคันนะฮะ นี่ ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ล่ะนะฮะพรรคประชาธิปัตย์การแข่งขันในการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะศึกใหญ่ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคใต้
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นถิ่นของพรรคประชาธิปัตย์ ครั้งนี้หลายพรรคไปขอแบ่งคะแนน พลังประชารัฐเพื่อไทยภูมิใจไทยและก็รวมไทยสร้างชาติ ลงพื้นที่หาเสียงในภาคใต้กัน หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์แนะนำว่า อยากให้ดูดีๆพรรคเฉพาะกิจที่อยู่ไม่ยั่งยืนเนี่ยมีไหม ติดตามรายละเอียดได้ในรายงานชิ้นนี้
ในศึกเลือกตั้งใหญ่ที่กำลังใกล้เข้ามานี้บรรดาพรรคการเมืองต่างก็คิดหากลยุทธ์เพื่อต่อสู้ทุกวิถีทางที่จะช่วงชิงคะแนนเสียงจูงใจให้ประชาชนหันมากาคะแนนให้การเมืองในสมัยก่อนแต่ละภาคของไทยก็จะมีพรรคการเมืองที่ยึดพื้นที่เป็นเจ้าถิ่นไม่ว่าจะส่งใครลงสมัครก็จะได้ทุกครั้งแต่นับจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาในแทบทุกภาคพบว่าจะมีพรรคการเมืองหน้าใหม่หลุดเข้ามาเจาะคะแนนเสียงสอดแทรกเข้ามาได้เหตุผลก็เพราะหลายจังหวัดผู้ที่ชนะเลือกตั้งก็มาจากสสเดิมที่ย้ายพรรคไปหรือมาจากคู่แข่งที่พกมามีทั้งกระสุนและกระแส โดยเฉพาะในภาคใต้ที่พรรคประชาธิปัตย์นั้นเป็นเจ้าของพื้นที่มายาวนานจนเรียกได้ว่าเป็นพรรคการเมืองของคนใต้และในครั้งนี้แม้จะมีพรรคการเมืองคู่แข่งหลากหลายทั้งพรรคหน้าเก่าและพรรคน้องใหม่กระแสดีที่ต่างก็จ้องขอแบ่งเก้าอี้แต่นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กลับมองว่าเป็นเรื่องน่ายินดีที่ประชาชนจะมีทางเลือกเพิ่มมากขึ้น แต่การจะเลือกเทใจพรรคการเมืองใดนายจุรินทร์ขอให้คำนึงว่าพรรคเหล่านั้นเป็นพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาแบบเฉพาะกิจหรือไม่เพราะพรรคประเภทนี้มักจะมีนโยบายที่ฟังดูหวือหวาประชานิยมสัญญาว่าจะได้จะดีแต่พอเข้าเป็นรัฐบาลก็กลับไม่รักษาสัญญาและเมื่อการเวลาผ่านไปผู้ก่อตั้งหรือเจ้าของหมดอำนาจลงธุรกิจการเมืองเดินต่อไปไม่ได้พรรคเฉพาะกิจเหล่านี้ก็มีอันต้องล้มหายตายจากอยู่ไม่ยั่งยืน
เราก็เดินหน้า แนวทางของเรา ต่อไปนะครับขายอุดมการณ์ขายผลงานแล้วก็ขายความ ตั้งใจจริงที่เรารับใช้พี่น้องคนภาคใต้มายาวนานและขายความเป็นสถาบันการเมืองที่ชื่อว่าประชาธิปัตย์ ไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจเราขายนโยบายอะไรไปบอกอะไรกับพี่น้องประชาชนวันข้างหน้าเราต้องมาพบกับประชาชนอีกไม่ใช่สองปีสามปีสี่ปีไปตามตัวไม่เจอแล้วนะครับสำหรับประชาธิปัตย์ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นประชาชนฝากฝีฝากไข้ในทางการเมืองไว้ได้คราวที่แล้วประชาชนอาจจะตัดสินในการเลือกตั้งที่ภาคใต้ด้วยกรณีเฉพาะที่เกิดขึ้นในทางการเมืองแต่เที่ยวหน้าผมเชื่อว่าจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเพิ่มเติมมากขึ้นแล้วก็ มีความเปลี่ยนแปลง มากขึ้นขณะที่ประชาธิปัตย์ ยังจะเป็นพรรคการเมืองที่เป็นตัวยืนอยู่สำหรับพี่น้องชาวภาคใต้นะครับ
แต่พรรคการเมืองที่เรียกได้ว่าเป็นสถาบันการเมืองหนึ่งเดียวของไทยมีอายุยาวนานกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ปีนั่นก็คือพรรคประชาธิปัตย์ที่ยุคนี้นำโดยนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์เมื่อออกนโยบายใดๆขึ้นมาจะระดมผู้ที่มีความรู้ความสามารถมาคิดวิเคราะห์อย่างรอบคอบเพราะทุกนโยบายต้องทำให้ได้จริงไม่ให้ประชาชนกลับมาว่าเอาได้ว่าเป็นพรรคขายฝันประชาธิปัตย์จึงเป็นสถาบันการเมืองที่รับผิดชอบต่อทุกการกระทำและทุกคำมั่นสัญญาให้ความเคารพต่อเสียงของประชาชนทำเพื่อผลประโยชน์ของชาติยึดมั่นในอุดมการณ์และพร้อมจะเป็นเสาหลักให้การเมืองไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน